สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ มีข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบสามครับคณะรัฐมนตรีมีมติ มีมาตรการช่วยเหลือครับลดเงินสมทบประกันสังคมส่งเพียงเดือนละเจ็ดสิบห้าบาทครับ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสาม ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ ลดส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในส่วนของลูกจ้างจาก สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เคยส่งสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือส่ง เจ็ดสิบห้า บาท ต่อเดือนเป็นระยะเวลา สอง เดือนคือในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม หกสี่ ทั้งนี้ในส่วน เงินสมทบกองทุนประกันสังคมของนายจ้าง ยังคงส่งยังคงส่งสมทบ ในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ หรือสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนมกราถึงมีนา หกสี่ ครับ ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็นับเป็นข่าวดีครับ นำเสนอมาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ